สวัสดีครับ วันนี้ ngachangdum มาพร้อมกับ
TopGold ค่ะ
ท็อปโกนะอยุธยา
TopGold อยุธยาค่ะ
น้องน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้ก็เป็นยังไงมาร่วมกิจกรรมวันนี้
ก็สนุกค่ะ สนุกสนานค่ะ อย่างที่หนึ่งก็คือจะได้ healthy นะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ผู้อาวุโสทั้งหลายก็จะได้เกี่ยวกับสุขภาพด้วย อย่างที่สองเราก็จะได้ร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาเป็นกิจกรรมทำบุญเนาะ
ครับ
มาร่วมกันหารายได้เพื่อที่จะมอบโอกาสให้น้องๆยุวชนเยาวชนนะคะ ได้มีอุปกรณ์กีฬาใช้ในการฝึกฝน เพื่อต่อยอดไปในทีมของเขาอะนะคะ
ครับก็แมตช์นี้เป็นแมตช์แรกของการจัดกิจกรรมนะครับแมตช์ต่อไปนี้ก็จะพยายามจัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อสะสมอุปกรณ์จำนวนหมื่นนะครับ
ได้
วันนี้ก็กราบขอบคุณ TopGold เป็นอย่างมากโดยเฉพาะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่เลขาน้องน้ำหวานนะครับของ TopGold บริษัท TopGold แพคเกจจิ้ง
ใช่ค่ะ
โดยคุณต้น
ใช่ค่ะ พี่ต้นค่ะพี่ต้นเป็นประธานชมรมค่ะ
ประธานชมรม จ้ะก็วันนี้ก็ทาง ngachangdum ก็นี่ครับได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มนะครับจาก9 Perfect Car
Perfect ค่ะ
9 Perfect Car
9 Perfect
Nine Perfect Car นะครับที่สนับสนุนน้ำดื่มทั้งวันวันนี้กิจกรรมวันนี้ต้องกราบขอบคุณผู้บริหารของ9 Perfect Car มากๆที่ให้การสนับสนุนน้ำดื่มแล้วก็แมตช์ต่อไปเนี่ย9 Perfect Car ก็จะมาสนับสนุน ngachangdum
โอ้ดีเลยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ngachangdum กราบขอบพระคุณท็อปโกน้องน้ำหวานแล้วก็คุณต้นนะครับบริษัท
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณ
ครับแล้วก็
ngachangdum ด้วยที่ให้โอกาสร่วมสนับสนุนกันตรงนี้
จะ นี่ครับ นี่เลือดเนื้อเชื้อไขของจังหวัด
อยุธยา
อยุธยานะแต่ว่าเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับเนี่ยน้องน้ำหวานเป็นคนจังหวัดแพร่ยังไงฝากทางชมรม
ค่ะ
ngachangdum ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับของพวกเรานะครับก็จะมีกิจกรรมนี้เรื่อยๆขอบคุณน้องน้ำหวานท็อปโกมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เจ๋งขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ